เลย เหนื่อยใจแล้ว แม่ปูเนอพี่ปูเนอ
ใช่
ลูกเครื่องก็ไม่ใหญ่กว้านใช่ดังหน่วย เธอโลกคนแกล้งไหนนั่ง
ใช่
ตักให้เหนื่อยไงพอเหนื่อยว่าเคยว่าโลอ่ะ จึงเหนื่อยมาเบลอไม่เหนื่อยกินนะเหนื่อยชิมแหละก้อนแหละ
นั่น
พอเหนื่อยชิมเลียเลียเลียนี่ว่าพลื้มันเค็มเค็มมันแป๊ดแป๊ดหนอว่าโลจึงงอนนู้ว่าโจรรอยแกงว่ะ สาดก็ไปดังหน่วยเลยแฟนจะวิ่ง
อะไรแกนกตัก บ้าพอแล้วจะไม่กินไอ้อื่น
กินไม่ได้หน่วยไม่รู้ก็พอเรา น้ำมูดูเค็มไม่ได้กินเรือ
เนี่ยได้นะฮะน้ำมูดูมาเตเบตุง กันว่าไม่ร้อยกว่าระเบิดเนาะ
ร้อยอะไรน่ากินนี่ว่าไม่ใช่เค็ม
อ๋อ กล้าตายกันแหละเปรตนี่กันเลย คนบ้าอย่างกลัวตายเลย เอออยู่ดีเรายินดีดูแลใครอยู่นะ ไปหาหมอเลยยัง
ไปหาแล้ว
ไปหาที่ไหน
ไปที่โรงพักมั้ง ไปหาหมอที่โรงพยาบาลนู่นแหละ
ไปโรงพยาบาลไหน
ไปโรงพยาบาลกันนะ นี่ไปหนังรอหมอตั้งแต่หัวเช้านู่นแต่ยังไม่พบหมอ มีแต่คนกวาดหญ้าอยู่คนหนึ่งหน่วยถามมาหมออยู่ไหน จึงแกบอกว่าโรงพยาบาลเนียนโรงพยาบาลหลวง แกว่าต้องสนองนโยบายรัฐบาล
ใช่
ประชาชนต้องมาก่อน
แล้วหมอ
หมอมาหัวค่ำนู่นแหละ
แหมเปรตตกตายโหงนะ แหมอัดที่ที่ก็กวางในติดร่างกัน
ดีค่ะ
เจียมเล็กกินนี่เจียมเล็ก พับไม่กินเหล้าไม่สูบยานะ
ฉันก็ไม่เยี่ยวไม่ขี้ไม่ตด
พุ่งขึ้นใต้โหง ปะนั้น นะ
ค่ะ
พี่รักเธอคนเดียวว่าเหนียวนำพึ่ง
ฉันก็รักพี่ซาบซึ้งน้ำผึ้งวัวเหนียว
จะรักกันกลมเกลียวว่าเหนียวนำพึ่ง
รักไว้เป็นที่พึ่งน้ำผึ้งวัวเหนียว
กูยืมเมียมึงแล้วว่าสักเดียว ชายพาไปเหี่ยวใส่รังพึ่ง คำได้กวักเป็ดโลกกลึงเงินนับพึ่งว่าเดียว ร้อยมาวันบอกว่า ต่อไปนี้เป็นแควนกันเลยนะจ๊ะ
ค่ะ
น้อง
ใส่ยาคะ
น้องเกิดวันไรปีไรเดือนไร
จะดูดวงให้
จ้า น้องเกิดปีไร
น้องเกิดปีมาเมีย
พี่เกิดปีหมาพัว
อ๋อ
กูเกิดปีหมาแรงนั่น นะ
เดี๋ยวจ้า
ครับ น้องเกิดวันไรไม่ทราบ
น้องเกิดวันอังคาร
พี่เกิดวันศุกร์ เขาว่าศุกร์ปากหวานการรับเอา กูเกิดวันเสาร์เป้าเบ้าวันศุกร์ คำได้นอนกุกเลยบ่วันเสาร์ นะ
ค่ะ
ต่อไปพี่เป็นเจ้าบ่าว
น้องเป็นเจ้าสาว
กูเป็นเจ้าเปลว เพื่อแหละเปรตนู่น มึงเป็นใครวะ แกงมาจากไหนอะมึงอะ ไอ้สัตว์ มึงจากเด็กดินแดงน้อยไปแล้วเฮียแม่ง แต่กูเตะตับแตกเลยมึงอะ แกงมาจากไหนวะ น่าส้นตีนมึงเนี่ย จะตายโหงเลย
ถ้าได้เมียสักคนจะรักไม่ใครจะรักอยู่กันนานๆอยู่ด้วยกันมีอะไรเราปรึกษากันคนเราก็บอกแล้วว่าความรักเนี่ยไม่มีพรมแดนอยู่ปะ บ้าอะไรครับ
นี่ผู้หญิงแถวคอนถมก็อยู่แบบนี้หมดแล้ว เอ้ยอย่าไม่มีเยื่อเลย สงสัยจะแล้งหนักปีนี้ <laughs> เอ้ยอย่า ถามดูที่ชื่ออะไร
โถ
มาดูแควนในทองดิ
อุ้ย สวยเว้ย แควนในทอง
เออแควน
ไอ้ยา ผู้หญิงคนนี้ถ้าเป็นชาเย็นไม่น่ากินเลย ทำไมไม่มีนมอ่ะ <laughs> ไม่หวาน โอเลี้ยงเด็ดขาดกูว่าดำเลย <laughs> มีพลูไหมน้อง ปล่อย เป็นไงวะอ๋อเราต้องจีบมันคนแก่ที่นี่ จริง สวัสดีครับคนสวยสวัสดีครับ
อ่ะนะอ่ะนี่นะอ่ะ อินนี่อินะอุนะ
อุ้ย มาจากไหนครับคนสวย
นั่นอยู่นะออนไงอี
รถใครวะ ดังเหมือนเครื่องเรือเลย เปลี่ยนท่อได้แล้วพี่
ไปยุ่งกันเนี่ยก็คว้างมึงแหละ เขาปากับหินตาย
ฟังดูดิเหมือนเรือห่างยาวเลย พี่ห่างเสือจมน้ำ
ไปมั่วนี่
แปลกแปลก เออ อยู่นครชัยศรีเลยครับ
อ่ะอยู่นะ
แต่ละบาทแต่ละสตางค์ ว่างอีใดลบหมด ลำบาก ว่างอีใดลบมาจากบาทเออขามันรถนะรู้เต่าด้อยขารถขารามันก็แป้งบาทไม่แป้งเปลือ ก็แล้วก็ต้องได้รบกับ อเมริกาก้อยเดี๋ยวนะ คนยิงนี่ก็แล้วก้อยรบกับอเมริกาก็ทำตายรบกัน เดี๋ยวถ้าบ้านมันมันมากนี่ ก้อยคนยิงนี่อิรักเอออิรักแหม่มยิง ของคุณนึกว่าเอ็นเสียกี้ได้ลืมไปกูกันนี่ก็ เออแล้วไอ้ยะ จัด มันกับมันแป้งแต่แรกมันโซล่าลิตรเจ็ดบาท เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เจ็ดจุดห้าศูนย์ เจ็ดจุดหกเจ็ดพอเจ็ดกี่กันจุดให้แปดจุดเดียว แปดจุดศูนย์ศูนย์ แปดจุดห้าศูนย์แปดจุดเก้าห้า แปดจุดเก้าเก้าแปดกี่กันจุดเดียวละ แปดกี่กันจุดเออทีนี้ให้เก้าจุดแล้ว เก้าจุดห้าศูนย์เก้าจุดเจ็ดเจ็ดเก้าจุดเก้าเจ็ดเก้าจุดแปดห้าลงเรือเก้าจุดห้าศูนย์ขึ้นลบไปเก้าจุดเก้าเก้าปรามกี่กันจุดให้ทิพจุดแล้ว ขึ้นจนสิบสี่จุดห้าเจ็ดสิบสี่จุดห้าเจ็ด สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์สิบห้าจุดหนึ่งออก นี่กูตั้งใจว่าถ้าสิบห้ากี่กันจุดกูจุดเอง จุดอะไรกูจุดปั๊ม มาตกมาไปจุดปั๊มก็มันกำไดที่ร่าง รับรองเอาถ้ากูถ้าจุดถ้ากูจุดปั๊มกูไม่ติดร่างสักวันหนึ่ง ใช่เลยเส้นเติบไม่ใช่เส้นเติบเลยกันจุดปั๊มกำตายอยู่วันนี้ ผมระเบิดแล้วเล่นพื้นทันนะ โอ้โหจริงผมมา แล้วแกตอนนี้หัวพ่อว่าก็ลงเม็ดหัวเลย เจ้าโจ้แล้วกี้ออกทิ้งหนึ่งอันขึ้นก่อนก็ไปนอนแกกังแกล่าริมน้ำ กล้วยต้องได้ยิ่งในที่เห็นเบิด เสียงดังอยู่อย่ากระปิดทองอย่าค่ะอย่าอย่ามิ่งเอานะคะอย่าค่ะเดี๋ยวน้องตูเดี๋ยวใครมาเห็นปิดสวิตช์ไฟก่อนสิ อย่าค่ะอย่าค่ะกล้วยต้องได้ยิ่งไหนกูกล้านไปแลกกันแล้วพี่เลย ใช่นอนแรงคนเดียวยิบลูกไข่แววอยู่ อย่าค่ะอย่าค่ะปรีดว่า แต่ผมปิดสวิตช์ไฟว่าตามเคียงป๋อง ความสุขไว้ มันเป็นความสุขที่คุณดื่มได้อะ แต่จีบเด็กป่านิดแล้วนี่แต่โปกวัวดิ โปกวัว ใช้เห็นโปกวัวเล่นกีฬาไว้ เล่นไอ้ร้อยไอ้ร้อยตัวโลกลมๆเด็กลายบอล ไอ้ร้อยตัวมันบอลออดิบ ไอ้ร้อยก็ว่าออดิบ ไอ้ร้อยออดิบหรือก็ว่าตีโลกลมๆมันบอลอ๋อบุกบุก คอยแรงหลัง ผมไม่จำรู้เรื่องเลยอ๋อมันเต่าแต่เรื่องกินสิ่งเดียว ถ้าพอเรื่องกินแล้วจำนานกว่าบ้าน เออจริง กินอีไตลิมแล้วไม่ใช่โอ้หน้าเลย อันกูแต่ว่าพระ กูเดินเป็นจัวบงกูได้ โลกครึ่งครึ่งโล มึงอ่ะพระเออไอ้โต้ไม้พุทธใกล้ว่าครึ่งกอมนี่กูออกไปข้างหน้า กูเดิน ครึ่งจัวบงได้สองโล กูไม่เห็นปลาแล้วกูไม่ว่าที่ว่าได้ปลาเล่นว่าได้จ้องโลตั้งไฟตั้งกราบมันอ๋อ ปี้ครับ แต่เราจะจบเรื่องงัวก็ชอบ กับงัวชอบ งัวเออชอบ